สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับรายการ Sneaker Culture กันอีกแล้วนะคะ เป็นรายการที่เราจะมาพูดถึงเรื่องรองเท้า sneaker นะคะ แล้วก็เพื่อนๆนะคะที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดติดตามช่อง Sneaker Culture นะคะ ก็ฝากกดติดตามไว้ให้เราด้วยนะคะ และเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวรองเท้ารุ่นไหนเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวรองเท้าที่เพิ่งเปิดตัวไปเลยนะคะ ก็คือรองเท้า Yeezy Slide นะคะ รองเท้ารุ่นนี้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่ารุ่นนี้นะคะเป็นยังไงบ้างค่ะ ก็จากสีนะคะที่ทาง Adidas เนี่ยเขาได้มีการออกมาจำหน่ายนะคะ ก็คือเป็นสีนี้นะคะก็คือสี Dark Onyx นะคะ ก็คือ หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะสงสัยนะคะว่าสีนี้นะคะมันแตกต่างกับสี Onyx ยังไงนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาเทียบให้ดูกันเลยนะคะว่าสี Dark Onyx เนี่ยมันแตกต่างกับสี Onyx ยังไงนะคะ มันเหมือนกันแค่ไหนแล้วก็จะซื้อรุ่นไหนดีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ สำหรับคนที่ชื่นชอบรองเท้า Yeezy นะคะ หลายๆคนที่ติดตามข่าวเนี่ยก็พอจะรู้กันแล้วนะคะว่าทาง Adidas เนี่ยกับทาง Yeezy นะคะ ก็คือทาง Kanye West เนี่ยเขาได้มีการยกเลิกสัญญากันนะคะ ก็คือ จะไม่มี collab นะคะระหว่าง Adidas กับ Yeezy แล้วนะคะ แต่ว่ารุ่นที่เขาได้มีการวางจำหน่ายนะคะ หลังจากที่ยกเลิกสัญญาไปแล้วเนี่ยก็คือจะเป็นรุ่นที่เขาได้มีการ สั่งผลิตนะคะ หรือว่าสั่ง material นะคะสำหรับการผลิตไปแล้วนะคะ ก็คือหลังจากที่ยกเลิกนะคะ ก็จะเห็นว่ามีหลายๆ รุ่นหลาย ๆ สีเลยนะคะ ที่ออกมาแล้วก็สำหรับปี 2024 นะคะ ก็คือจะมีสี Onyx นะคะที่เขามีการเปิดตัวไปนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงรุ่น Yeezy Slide นะคะ ซึ่งเป็นรองเท้าแตะนะคะที่บอกเลยว่า หลายๆ คนนะคะก็คือชื่นชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็สี Onyx นะคะก็คือเป็นสีที่ได้รับกระแสมากๆนะคะ ก็คือมันจะเป็นสีที่แบบว่าออกเป็นโทนสีดำนะคะ แล้วก็ มันก็จะมีตัวที่เพิ่งเปิดตัวไปนะคะ เมื่อปี 2024 เนี่ยก็คือ ชื่อรุ่นว่า Dark Onyx นะคะ ก็คือสีนี้ แล้วเดี๋ยว เรามาเทียบให้ดูนะคะ ด้านนี้นะคะก็คือจะเป็นสี Onyx นะคะ ก็จะเห็นว่าถ้าเทียบดูนะคะ อย่างเงี้ย มัน ค่อนข้างที่จะ ใกล้เคียงกันเลยนะคะสำหรับสี Onyx นะคะ ก็คือจะบอกว่ามันเป็น มันจะออกสีเข้มกว่านะ มันออกไปทางดำๆมากกว่านะคะ ส่วนสี Dark Onyx เนี่ย ตอนแรกนะคะ ความเข้าใจของเราเนี่ยคิดว่าสี Dark Onyx นะคะ มันจะเข้มกว่าสี Onyx เนาะแต่ถ้าดูเนี่ยเทียบกันนะคะ เทียบกันอย่างเงี้ย สี Onyx นะคะ มันดูเข้มกว่าเนาะมันจะออกเป็นในทางแบบโทนสี charcoal สีดำมากกว่านะคะ ก็คือ Onyx นะฝั่งนี้ ส่วนอันนี้นะคะ Dark Onyx มันจะออกแบบ ดำเขียวๆบอกไม่ถูกอ่ะมันออกแบบ เป็นดำๆแต่มันก็ไม่ใช่ดำสนิทนะคะ อ่ะแล้วเรามีอีกสีหนึ่งนะสีนี้นะคะก็คือสีSlate Grey นะคะก็จริงๆอ่ะ เราว่าสี Dark Onyx กับ Slate Grey เนี่ยมันค่อนข้างใกล้เคียงกันเนาะ อันนี้นะคะ แบบนี้เลยนะอันนี้คือสี Slate Grey นะคะอันตรงนี้อ่ะแล้วก็เทียบให้ดูนะคะ3สี ข้างล่างเนี่ยจะเป็นสี Onyx แล้วก็ Slate Grey ข้างบนเป็นสี Dark Onyx นะคะ คือถ้าดูอย่างเงี้ยมันแบบ ถ้าดูเทียบกันอ่ะมันก็ สีมันไม่เหมือนกันหรอกนะคะมันก็แบบว่าแต่มันก็เป็นโทนสีดำๆเหมือนกันเนาะ ทั้ง3รุ่นเลยนะคะ3สีก็ถ้าแนะนำนะคะว่าคนที่ อยากจะซื้อนะคะสีสไลด์ Yeezy Slide เนี่ยที่มันเป็นโทนสีออกสีดำนะคะก็ตอนนี้เนี่ย ก็แนะนำว่าซื้อเป็นรุ่นที่เพิ่งออกดีกว่านะคะก็คือสี Dark Onyx นะคะเพราะว่าราคา resale นะคะมันก็ไม่แรงเท่ารุ่นที่ออกไปแล้วแบบนานๆอย่างสี Onyx นะคะที่ออกไป นานแล้วนะคะมันก็อาจจะ หายากหน่อยนะคะสำหรับไซส์แล้วก็ราคาเนี่ยมันก็จะเป็นราคา resale นะคะก็คือแล้วแต่ไซส์นะก็คืออาจจะราคาสูงกว่านะคะแต่ว่าตัวเนี้ย Dark Onyx ที่มันเพิ่งออกนะคะคือสีอ่ะมันตอนเนี้ยของมันก็เยอะแล้วก็หาง่ายกว่านะคะราคามันก็เลยจะแบบไม่ได้แรงมากแล้วก็ราคาป้ายนะคะก็คืออยู่ที่ 2,700 บาทนะคะสำหรับ Yeezy Slide นะคะแล้วก็รุ่นหลังๆเนี่ยมีคนถามกันเข้ามาเยอะนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะบอกว่าสไลด์รุ่นหลังๆเนี่ยเขาก็เป็นผลิตที่อินเดียนะคะก็คือ Make in India นะ ตัวสไลด์นะคะก็คือจริงๆก็เขาเริ่มผลิตที่อินเดียเนี่ยก็สักพักแล้วนะคะก็คืออย่างรุ่น Onyx นะคะรุ่นนี้เนี่ยก็ผลิตที่อินเดียเหมือนกันนะคะ ก็อันนี้ปี 2022 นะคะปีผลิตแล้วก็ ตัว Slate Grey นะคะก็ผลิต 2022 ที่อินเดียเหมือนกันสำหรับรุ่น Dark Onyx นะคะก็ Make in India เหมือนกันนะคะรุ่นนี้นะคะก็ใครนะคะที่ อยากจะมีรองเท้าแตะสวยๆสักคู่นึงนะคะก็แนะนำเลยนะคะสำหรับ Yeezy Slide เนี่ยมันมีหลายสีเลยนะที่ออกมานะคะก็เป็นรองเท้าที่ ถือว่าใส่สบายแล้วก็สามารถใส่ทนแดดทนฝนนะคะก็คือทนมากนะคะรุ่นนี้แล้วก็ สำหรับเรื่องไซส์นะคะก็แนะนำนะคะก็ อย่างรุ่นตัว Yeezy Slide นะคะถ้าเกิดใครที่ไม่เคยใส่นะคะก็อาจจะต้องดูจากเซนติเมตรนะคะก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มไซส์จากไซส์ปกตินะคะประมาณ 0.5 ไซส์ถึง 1 ไซส์เลยนะคะ ก็คือจะใส่ได้พอดีนะคะสำหรับคนที่เคยใส่ Yeezy 350 นะคะ อย่างเช่นใส่ Yeezy 350 นะคะไซส์ 6.5 UK นะคะ ก็อาจจะมาใส่ตัวสไลด์เนี่ย บางคนก็คือใส่เป็น 7 หรือว่า 8 UK เลยนะคะสำหรับ Yeezy Slide แล้วก็ตัว Yeezy Slide นะคะไซส์เนี่ยที่เปิดตัวที่ไทยนะคะเขาเปิดตั้งแต่ไซส์ 4 UK ถึงไซส์ 12 UK นะคะ แล้วก็ ตัวไซส์นะคะก็คือมันจะไม่มีจุดนะคะ มันก็คือจะเป็น 4 5 6 7 8 9 10 แบบนี้ไปเลย มันจะไม่ได้มีแบบว่าเหมือน Yeezy 350 นะที่เป็นแบบว่า 4.5 5.5 อันนั้นนะจะไม่มีจุดนะคะ ก็คือมันจะเป็นแบบไซส์เต็มไปเลยนะคะสำหรับตัว Yeezy Slide นะสำหรับ Dark Onyx นะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาก็คือมีทั้งหมดนะคะ 3 ไซส์ก็คือไซส์ผู้ใหญ่ไซส์ เด็กนะคะ แล้วก็ไซส์ เด็กแรกเกิดนะคะ ลองเข้าไปดูได้นะคะในเว็บไซต์ของ Adidas นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็เพื่อนๆนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ช่อง Sneaker Culture ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปหน้านะคะ เราจะมารีวิวรองเท้ารุ่นไหนก็ฝากเพื่อนๆติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย